พี่ชายเป็นนายกก็โกงน้องสาวเป็นนายกก็โกงแล้วถ้าลูกสาวมาเป็นนายกอีกแล้วโกงอีก แล้วจะทำอย่างไร
โลกปัจจุบันมันยุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ทุกอย่างรับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว นะครับไม่เหมือนแต่เดิมไม่ใช้ Facebook ไม่ใช้ Twitter ไม่ใช้ TikTok นะครับไม่ใช้แพลตฟอร์มต่างๆไม่ได้ละเกมมันเปลี่ยนละ นั่นหมายความว่าถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งเขาจะ save save คนของเขาให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกเล่นงานในเรื่องของการทุจริต สองสิ่งที่ตามมาถ้าเกิดการทุจริตหนีไม่พ้น จะเกิดการชุมนุมประท้วงออกมาขับไล่ไม่ต่างกับยุคที่ผ่านผ่านมาเพราะมีตัวแบบหลายสิบครั้ง นะครับและก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกำนันสุเทพนะเทือกสุบรรณเสมอไปยังไงก็มีตัวแทนคนใหม่รุ่นใหม่ ที่จะมาเดินขบวนขับไล่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาอย่างแน่นอน ในขณะที่กำนันสุเทพเทือกสุบรรณ นะประกาศวางมือไม่นำม็อบอีกต่อไปแต่บอกว่าถ้าตระกูลชินวัตรนะครับแล้วถ้าสมมุติว่านาอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมา เกิดการทุจริตขึ้นมาจะทำอย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะทั้งฝั่งทักษิณทั้งฝั่งกำนันแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
การของผมก็คือว่า ถ้าอยู่แล้วแต่ลูก ถ้าลูกคิดว่าการที่ไปกับผมเห็นผมทำงานแล้วอยู่กับชาวบ้านมาช่วยเหลือชาวบ้านมาชาวบ้านยังไม่ยังจำได้อยู่จนถึงวันนี้ลูกก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำศาสตร์สืบสานเจตนารมณ์ที่พ่ออยากจะช่วยชาวบ้านให้มันพ้นความยากจนจริงๆอยากจะทำต่ออันนี้ก็เรื่องของลูก เรื่องของลูกผมเป็น ผมเป็นพ่อที่รักลูกให้ความอบอุ่นกับลูกแล้วพร้อมปกป้อง นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับเครื่องบินส่วนตัวก็มีบ้านก็อยู่หลายประเทศบินปุ๊บสบายมากไม่เคยกลัวเลยไม่เคยกลัวพวกผมนี่เป็นผู้ที่ไม่กลัว นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาขู่ อย่ามาขู่เรื่องกลัวไม่มีกลัว แต่เพียงแต่ว่าเหมาะสมหรือไม่มีความสามารถแล้วยังที่จะทำให้บ้านเมืองไอ้นั้น
สะกิดเตือนว่าอย่าเพิ่งลืมมันผ่านมาไม่กี่ปีนี่เอง คนพวกนี้แหละที่ทำร้ายประเทศไทยอย่างแสนสาหัส คุณทักษิณโกงไปทีหนึ่งแล้วถูกศาลพิพากษาจำคุกหนีไปต่างประเทศน้องสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรี โกงอีก ทุจริตคอร์รัปชันโครงการจำนำข้าวเฉพาะโครงการนี้โครงการเดียว ประเทศชาติเสียหายไป ห้าหกแสนล้านบาท วันนี้ เราขาดงบประมาณในการแก้ปัญหาประเทศนะครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำงานหน้าเขียวหน้าแดงทุกวัน เงินทองก็ไม่คล่องมือ เพราะเหตุที่ คนในระบอบทักษิณทุจริตฉ้อโกงโกงชาติโกงประชาชนไปทั้งสิ้น นี่ประกาศว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะแลนสไลด์ จะต้องเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มาบริหารประเทศ ผมสยองเลยครับ กลัวเลยผม ก็เห็นมาแล้ว พี่ชายเป็นนายกก็โกงน้องสาวเป็นนายกก็โกงแล้วถ้าลูกสาวมาเป็นนายกอีกแล้วโกงอีก แล้วจะทำอย่างไรผมไม่อยากเดินกระบวนอีกแล้วครับ ผมไม่อยากต้องออกมานอนกลางดินกินกลางถนนกันอีกแล้ว ผมคิดว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีการต่อสู้ครับ เขาต่อสู้โดยผ่านทางโซเชียลมีเดียพวกเราคนที่รักชาติรักบ้านเมืองก็ต้องมาร่วมมือกันครับสู้กันโดยโซเชียลมีเดีย ไม่ต้องออกมานอนกลางดินกินกลางถนนไม่ต้องทุกข์ยากลำบากตอนนี้ยิ่งโควิดระบาดอยู่ด้วย พี่น้องทั้งหลายครับ แต่ว่าใครที่ยังจำความหลังได้ยังระลึกได้ว่า คนในตระกูลนี้คนในระบอบทักษิณนี้ ได้ก่อกรรมทำเข็นไว้กับประเทศชาติอย่างรุนแรงสาหัสเพียงใด ช่วยเตือนคนที่ลืมไปแล้วด้วยว่า อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับคำโฆษณาของเขา ไอ้สิ่งที่เขาโฆษณาสวยๆหรูๆน่ะเขาทำอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก
ทักษิณพูดชัดเจนนะฮะประการแรกบอกว่าไม่เคยเจอลุงป้อมนะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีแนวคิดจะเจอลุงป้อมนะครับแล้วก็ด่าพลเอกประยุทธ์นะฮะ ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะเป็นคนฉลาดแต่ใช้คนโง่มาทำงานกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ด้วยนะกระแสที่ตามมาก็กระแส นายกคนนอกนะ ในขณะที่ กำนันสุเทพก็บอกว่าจะให้มานำม็อบอีกก็คงไม่นำแล้วพอแล้ว นะครับแต่ถ้าชินวัตรนะกลับมาทุจริตอีกตระกูลนี้นะก่อนหน้านี้ นะทักษิณยิ่งลักษณ์ก็มีการทุจริตเกิดขึ้นถ้ามีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยจะทำยังไงตั้งคำถามว่าจะทำยังไงต่อไป นะครับถ้าอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะเกิดอะไรขึ้นนะก็เป็นคำพูดที่วิจารณ์ในแต่ละฝ่ายแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะเกิดอะไรขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับถ้ารอบนี้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะระวังเรื่องการทุจริตมากที่สุด นะครับถ้ามีการเลือกตั้งชนะเขาจะระวังเรื่องการทุจริตมากที่สุด นะครับการกระทำอื่นใดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ให้ถึงตัวอุ๊งอิ๊งเด็ดขาดเพราะมีประสบการณ์สองครั้งที่ผ่านมาเป็นอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ มันเป็นหลักพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับถามว่าถ้าสมมุติมีการทุจริตขึ้นมาสมมุตินะถ้าเกิดมีการทุจริตขึ้นมาจะทำอะไรก็จะมีการเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วงต่อต้านขับไล่ นะส่วนแกนนำม็อบจะเป็นกำนันสุเทพจะเป็นคุณสนธิลิ้มทองกุลจะเป็นใครก็แล้วแต่ หรือไม่ นะฮะมันอยู่ที่สถานการณ์ต้องปรับยุทธการกับยุทธวิธีเข้าสู่ยุทธการ นะครับแล้วก็ปรับเข้าสู่ยุทธศาสตร์จะเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ ส่งผลนะครับทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าควร จะดำเนินการอย่างไรนะฮะนี่สิ่งที่พวกเราควรจะรู้ควรจะเข้าใจนะครับในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับอย่างไรก็ดี นะครับเกมนี้จะเป็นอย่างไร ต่อไป นะครับผมเรียนว่ากำนันสุเทพถึงแม้ว่าจะไม่มาเป็นแกนนำพอแล้วแล้วก็แล้วก็มีแกนนำใหม่เรื่อยๆรู้ได้ไงจะมีแกนนำใหม่เรื่อยย้อนหลังไป นะยี่สิบสามสิบปียุคพฤษภาธมิฬก็มีลุงจำลองศรีเมือง จากลุงจำลองศรีเมืองมายุคพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ตอนนั้นก็บอกโอ้ไม่มีใครเอาแล้วก็มีคุณสนธิลิ้มทองกุล มี ลุงจำลองศรีเมืองสมศักดิ์โกไสยสุขพี่พิภพธงชัย ก็เป็นมาเป็นแกนนำแต่คนบอกโอ้ไม่มีใครเอาตอนนั้นก็มีเสอ้าย บอกว่ามีแล้วพอแล้วไม่มีใครเอาแน่นอนจนก็มีพ่อท่านโพธิรักษ์นะฮะก็มีกำนันสุเทพ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะก่อนที่มีกำนันสุเทพก่อนจะมีพ่อท่านโพธิรักษ์ ก็มีกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนะมีพลเอกชัยสุวรรณภาพเป็นแกนนำมันเริ่มต้นจุดชนวนวูบจนกระทั่งมาเป็นปัจจุบัน นั่นหมายความว่าถ้ามีการทุจริตเกิดขึ้นยังไงก็มีม็อบออกมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทย นะแต่ องค์กรที่เสี่ยงมากที่สุดคือสถาบันพระมหากษัตริย์จะเสี่ยงมากที่สุดเลยจะเกิดความวุ่นวายมากที่สุดจะเกิดการดูหมิ่นเหยียดหยามมาคาดมาดร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มากที่สุด เพราะอะไรการเมืองมันจะเปลี่ยนมิติการเมืองมันจะเปลี่ยน นะครับไกลที่อยู่ข้างหลัง เดินเกมช้ามองการเมืองว่าโอ้ยไม่ใช่หรอกยุคปัจจุบันมันยุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ทุกอย่างรับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว นะครับไม่เหมือนแต่เดิมไม่ใช้ Facebook ไม่ใช้ Twitter ไม่ใช้ TikTok นะครับไม่ใช้แพลตฟอร์มต่างๆไม่ได้ละเกมมันเปลี่ยนละ นั่นหมายความว่าถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งเขาจะ save save คนของเขาให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกเล่นงานในเรื่องของการทุจริต สองสิ่งที่ตามมาถ้าเกิดการทุจริตหนีไม่พ้น จะเกิดการชุมนุมประท้วงออกมาขับไล่ไม่ต่างกับยุคที่ผ่านผ่านมาเพราะมีตัวแบบหลายสิบครั้ง นะครับและก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกำนันสุเทพนะเทือกสุบรรณเสมอไปยังไงก็มีตัวแทนคนใหม่รุ่นใหม่ ที่จะมาเดินขบวนขับไล่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมใจให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน